เชื่อผู้ใดพี่น้องมึงเนาะ
ห่วงรออยู่
ไปพี่น้องพี่น้อง
มันมีบางหนึ่งย้อน
ว่านแหกันว่านแห
ย้อนเป็นภาษาปกรณ์ ครับก่อนพนมเนี่ย
เร็ว
ไม่เห็นเลี้ยว คือเมื่อพี่น้องพี่น้อง
พาพี่น้องไปหาปลาดิ
ไอ้นั่นพวกนี้
มึงปลามันสิตายบ่เนี่ย แสดงว่าหนังเหนียวปลาบ้านนี่ ฮะ เดี๋ยวเบิ่งกันหมองไหนไม่มีปลาไม่ปลาหมองไหนปลา สาโลงเลยบ่ นี่เป็นบ่ เห็นบ่ พี่น้อง รอชมด้วยพี่น้อง อย่าฝ่าวานที่ล่ะพันเลยตั้งลำอยู่
ไว้มันก็บ่กินไว้ปานนั้นดอกเฮือ วานก่อนเนี่ย
มาจับกล้องกูด้วย
เอาจับกล้องให้มันแน่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
บักเบิดเอาจับกล้องให้มันด้วยเนี่ย
บอกมาจับกล้องมา มา
มันจะถ่ายเอาลูกกูได้เขาอีพ่อเขาสินำมาถือมอง
ถ่ายวีดีโอไว้
ใช้ทางหน้ามันวะ
ถ่ายไปเลยเออถ่ายนี่แหละ
มันสิมาวะล่ะปลา
เอาพี่น้อง บ้านนี้ สิจับปลาได้พี่น้อง
จับท่านไหนดอกท่านไหนเอาขึ้นมา
ได้มือแหมาจากกรุงเทพมื้อนี้ เบิ่งเลยครับพี่น้องสิโยนหมาดำลงน้ำบ่
มาแตาอิสราเอลนี่
อิสราเอลบ่
เอาแล้วมันอยู่ใส่ละปลาคือว่ามันกินเนี่ย
คือบ่ล่ะ ว่ายัง
มันบ่ทันได้มาสำลีนี่ มันเป็นอยู่ไสกัน
เอาเสียกมาทางนี้เลย เสียก โอ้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 
มาแล้วมาแล้ว
ให้มาก่อนให้มาก่อน
เว้ย
พ่อพ่อจะวัด
บักแค่เกี้ยงคือกันมันเคยบ้านอยู่
มาละ มาเลยพี่น้อง
ปลาอย่างก็บ่ หิวเข่าวะ
มาเบิ่ง มาเบิ่งดึกหมาดำลงน้ำ
ปลาบ่หิวเข่าไหม มันมีปลาบ่ล่ะสู ธรรมดามีปลามันมาเนี่ยนี่
ดีดี ไปแล้วครับพี่น้องโอ้โห โอ้ยคือดึกหมาลงน้ำ <laughs> โอ้ย
เอาไหมเอาไหม
คือดึกหมาดำลงน้ำวะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
พูดมาตัวใหญ่มา มดจืนออกมาปลาตรงนี้
หลายคนเลย
คือดึกหมาลงน้ำคือดึกหมาดำ พูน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  เดี๋ยวคันบ่ได้เดี๋ยวค่อยแก้มือให้
โอ้
มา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  เขาว่านแหผ่านอยู่เทิงโคกคุณ
สบาย
<laughs> นับไปในเหม็นนับเบี้ยงไปคุณไหม
แห้งบ่ถึงวะ แห้งหนักวะ
นักตึงเลยครับ พี่แหม่เบี้ยงไปทางพี่
มันหนักไปหนาเลยแหนี่
เบี้ยงไปทางพี่แหม่
ขาสัตว์บ่ตายตัวนี้ไหม
วันแหว่าเป็นกว่าเลยมากาสัตว์บ่ตาย
บ่ได้กินดอกสู
หลังลูกมันก่อนมันติดมันติดแตก
ต้องท้ายรถต้องท้ายรถบ่ได้กินหรอก ฟองเราเจี๊ยกอ่ะ
ไปลูกมันก่อนมันติดเดี๋ยวดึงแห้ง สามลูกมันก่อนนะ
อ้ามันเมียไปนี่ตัวว่าไงไหม ธรรมดาดิ
เขาสิหรอก กินตำบักหุ่งครับนั่นละ
มายังปลา
มาแล้วคุณมันมาแล้วเล่น เรื่องไกลๆ <laughs> นี่เหม็นเหม็นนี่มานี่ มานี่